เคยสงสัยกันไหมครับว่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นมนุษย์ใช้เครื่องมืออะไรในการนับเลขวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโดบันคุงอุปกรณ์นับเลขรูปร่างมนุษย์สุดน่ารักจากญี่ปุ่นที่มีอายุกว่า 3,500 ปีโดบันคุงหรือที่เรียกในภาษาญี่ปุ่นว่ามนุษย์ดินแบนถูกค้นพบใกล้กับวงแหวนหินโอยุซึ่งสร้างขึ้นโดยวัฒนธรรมโจมงในญี่ปุ่นซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ในช่วงประมาณ 14,000 ถึง 300 ปีก่อนคริสตกาลแม้ในขณะนั้นจะยังไม่มีการเกษตรกรรมขนาดใหญ่แต่ชาวโจมงก็มีวัฒนธรรมที่ซับซ้อนมีการสร้างเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับรูปปั้นรวมถึงเครื่องมือจากวัสดุธรรมชาตินานาชนิดเช่นกระดูกหินและเขาสัตว์ในระหว่างการขุดค้นที่วงหินโอยุนักวิจัยได้พบแผ่นดินเหนียวขนาดเล็กหลายชิ้นและหนึ่งในนั้นคือโดบันคุงที่มีลักษณะเฉพาะตัวโดบันคุงมีขนาดเล็กเพียง 5.8 เซนติเมตรและน้ำหนักเพียง 48 กรัมเท่านั้นแต่ความสำคัญของมันไม่ใช่แค่ขนาดนะครับโดบันคุงมีรูอยู่บนตัวหลายจุดซึ่งนักวิจัยเชื่อว่ามันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการนับเลขโดยรูที่ปากแทนหมายเลข 1 ส่วนตาคือหมายเลข 2 ด้านขวาของหน้าอกคือ 3 ด้านซ้ายคือ 4 และเส้นแนวตั้งที่กลางหน้าอกคือ 5 ส่วนวงกลมที่ด้านหลังศีรษะแสดงถึงเลข 6 ที่น่าสนใจอีกอย่างคือส่วนรูตรงกลางด้านล่างที่เชื่อมต่อกับรูปปากผ่านช่องทางในตัวดินเหนียวซึ่งบางทีอาจจะแปลว่าโดบันคุงเป็นเพศหญิงหรือโดบันจังก็เป็นได้ถึงโดบันคุงอาจจะดูน่ารักและเป็นที่นิยมในสมัยนั้นแต่การที่มันเป็นตัวอย่างของวัฒนธรรมที่น่ารักหรือคาวาอี้ที่มีอายุกว่า 3,500 ปีนั้นก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในวงการวิจัยถึงแม้ว่าเราอาจไม่สามารถรู้ได้ทั้งหมดว่าโดบันคุงมีความหมายว่าอย่างไรในสมัยนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือมันเป็นเครื่องมือที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ